ส่วนประกอบต่างๆของเครื่องวิทยุสื่อสารรุ่น Pilot สองสี่ห้า หนึ่ง เสาอากาศ ทำหน้าที่รับส่งสัญญาณวิทยุ สอง ปุ่มเปิดปิด และปรับความดังของเครื่องวิทยุสื่อสาร สาม จอแสดงผล แอล ซี ดี เป็นจอที่แสดงผลการทำงานต่างๆของเครื่องวิทยุ สี่ ไฟแสดงผลการรับส่งสัญญาณของวิทยุสื่อสาร ห้า ลำโพงและไมโครโฟน หก ปุ่มกดหรือคีย์แพด ใช้เพื่อตั้งความถี่และใช้งานเมนูลัดต่างๆ เจ็ด ปุ่ม Up Down ใช้เพื่อเลือกช่องสัญญาณหรือปรับค่าของเมนู แปด ปุ่มสัญญาณฉุกเฉิน เก้า ปุ่มกดส่งหรือ พี ที ที ใช้เพื่อส่งสัญญาณไปยังผู้รับ และควรพูดหลังจากกดแล้วประมาณ สอง วินาที เพื่อให้ข้อมูลครบถ้วน สิบ ปุ่มไฟหน้าจอหรือแลมป์ ใช้เพื่อเปิดปิดไฟหน้าจอ สิบเอ็ด ปุ่มมอนิเตอร์หรือโมนิ ใช้เมื่อเวลามีสัญญาณเข้ามาเบาหรืออ่อน กดปุ่มนี้จะทำให้รับสัญญาณได้โดยตรง สิบสอง ช่องเสียบแจ็คไมค์และช่องเสียบแจ็คลำโพง ใช้เมื่อต้องการเสียบสาย Small Talk สิบสาม แบตเตอรี่